ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในอเมริกา 1 อาทิตย์ ได้เงินเท่าไหร่ไปดูกันเลยนะคะ ก็อาทิตย์นี้นะคะ เราจะทำงานวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสหยุดนะคะ แล้วก็ทำอีกทีนึงวันที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำงาน 1 กะนะคะ นั่นก็คือ 4-6 ชั่วโมง แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยุ่งหรือว่าความ slow ของร้านนะคะ ถ้าร้านยุ่งมาก เราก็จะได้ทำนานกว่านั้น หรือว่าถ้าร้าน slow ก็อาจจะถูกส่งกลับบ้านก่อนนะคะ แต่คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนในคลิปนี้ก็จะโชว์ให้ดูรายได้ที่เป็นทิปอย่างเดียวนะคะ ยังไม่รวมค่าชั่วโมง ถ้ารวมค่าชั่วโมงด้วยก็ต้องบวกไปอีกชั่วโมงละ 10 ดอลกว่าๆแต่เราจะไม่รวมนะคะ จะให้ดูอย่างเดียวว่าทิปนะคะในการเป็นเด็กเสิร์ฟในอเมริกาเนี่ย1สัปดาห์ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ อ่ะยังไงไปดูกันเลยนะว่าอาทิตย์นี้จะได้เท่าไหร่นะคะ
ไหนเธอ คลิปที่แล้วใช่ไหมโอ้โหได้เยอะเกือบทุกวัน คลิปนี้เปิดมาวันแรก 45 ดอลจ้ะแม่ โอเคเดี๋ยวดูกันนะอาทิตย์
มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันที่2นะ วันนี้ก็ slow เหมือนเดิมนะคะ ทำงานไปประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องได้หางานใหม่แล้ว เพราะว่า <laughs> ช่วง summer มัน slow เนาะอ่ะ ดูกันนับเงินกันนะคะ วันที่2 2 4 6 8 10 100 110 120 103 104 105 กับอีก 5 ดอลทั้งหมด 155 ดอลนะคะ ทิปวันที่ 2 นะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้วันพุธกับพฤหัสเราหยุดนะคะ เดี๋ยวมานับทิปกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์เลยเนาะวันที่ 3 โอเค ไปค่ะ อ่ะมาค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่เราทำงานของอาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์นี้เราทำจันทร์อังคารใช่ไหม แล้วเราก็หยุดวัน พุธพฤหัสวันนี้วันศุกร์ที่ 23 นะคะ พฤษภาก็มานับเงินกันเลยดีกว่าเนาะ 1 2 3 4 5อ้าวเอาใหม่ 1 2 3 4 5 100 1 2 3 4 5 200 1 2 3วันนี้ได้ 260 นะคะ มาค่ะ วันนี้วันที่ 4 นะคะ ที่เราทำงานนะคะ สัปดาห์นี้พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันว่าได้เท่าไหร่ หน้าเยินทุกวันนะคะ ต้องขออภัยมา นับเงินเลยวันนี้ทำ2กะนะคะ ตอนเช้าทำที่สาขาใกล้บ้านฝั่งโน้น ตอนเย็นทำที่สาขาใกล้บ้านนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ slow นะคะทำไป2ชั่วโมงกว่าๆก็โดนส่งตัวกลับแล้ว ได้เงินมาทั้งหมด2 4 6 8 10 ได้ทั้งหมด 80 ดอลนะคะ ตอนเช้า 2 ชั่วโมงนิดๆแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็โดนส่งตัวกลับก่อนเพราะว่ามันไม่ยุ่งนะคะ ร้านค่อนข้าง slow ก็ได้มาทั้งหมดนะคะ ตอนเย็น อ่ะนับ20 120 220 225 230 235 236 นะคะอ่ะตอนเย็นได้เท่านี้236ตอนเช้าได้80รวมกันวันนี้ได้316นะคะ ทุกคนว่าไงดีโหวตให้เปลี่ยนงานดีไหมหางานใหม่ดีไหมที่มันได้เงินเยอะกว่านี้ มาแล้วค่ะวันสุดท้ายนะคะทำงานวันนี้ทำ2กะ ตอนเช้า slow มากเธอได้ไม่ถึง100แต่วันนี้ทำที่เดียวนะคะ ก็คือ run ยาวตั้งแต่เช้าจนเย็น ส่วนตอนเย็นก็ดีขึ้นหน่อยนะคะ ผู้จัดการไล่กลับหมดเลยเหลือเราไว้คนเดียวก็เลยได้เงินค่อนข้างโอเคหน่อยตอนเย็นเนาะแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ก็นั่นแหละ ถ้าได้งานใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันมานับเงินกันเลยนะคะวันนี้นะ ทำงาน2กะนะคะอยู่ที่100 150 1 2 3 4 5 250 1 2 3 4 5 350 370แล้วก็380นะคะอ่ะรวมกันนะวันนี้วันจันทร์ทำงานวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะหยุดไป2วันทีนี้ทำงานทั้งหมด5วันได้เป็นจำนวนเงินอยู่ที่อ่ะ 1,156 ดอลนะคะก็ โอเคอาทิตย์นี้จบแล้วเดี๋ยวเราดูอาทิตย์หน้าแล้วกันเนาะว่าจะได้ยังไงเท่าไหร่ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะใครอยากรู้ว่า ทำงานเสิร์ฟอาหารได้อาทิตย์ละเท่าไหร่เป็นยังไงโอเคเนาะ หรือว่าคิดว่าไงกันดีอ่ะควรจะเปลี่ยนไหมควรจะทำเป็นแบบว่าโพสต์วันต่อวันเลยไหมว่าอุ๊ยวันนี้เสิร์ฟได้เท่าไหร่วันนี้เสิร์ฟได้เท่าไหร่หรือว่ารวม7วันดีกลัว7วันเอ้ยกลัวเสิร์ฟทำวันต่อวันคิดมันจะสั้นไปอะสิ แต่ไม่แน่สั้นๆอาจจะดีกว่าเนาะเอออาทิตย์หน้าเราทำเป็นวันต่อวันดีกว่าโอเคโอเคเปลี่ยนใหม่เป็นใหม่อาทิตย์หน้าไม่ทำรวม7วันแล้วนะคะไปรวมกันเอาเองทำวันต่อวัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะคะไปแล้วบ๊ายบาย